ที่นี่บราซิลคำพูดนี้ก็ไม่มีผิดเพี้ยน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม fullmag นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ fullmag เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอจูงมือเพื่อนๆนะครับ มาณประเทศบราซิลนะครับ <laughs> ก็เห็นกล่องก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นปืนยี่ห้อเทารัสนะครับหรือเทารัสนะครับบ้านเราก็ออกเสียงในสองประเภทนะครับ กล่องมาค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับเพื่อนๆครับ เทารัสนะครับ แหมแน่นหนาดีจังเลยนะครับ ตัวข้างกล่องนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ เทารัสโมเดลแปดสี่ห้านะครับเป็นขนาดกระสุนขนาด จุด สี่ห้า เอ ซี พี หรือ สิบเอ็ด มม บ้านเรานะครับ ก็ระบุว่าเป็น ไอน็อกนะครับก็คือ วัสดุปลอดสนิมนะครับหรือสแตนเลสนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เรามาดูกันเลยนะครับว่าเจ้าเทารัส โมเดลแปดสี่ห้ารุ่นนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับ เทารัสนั้นเป็นบริษัทปืนที่มาจากประเทศบราซิลนะครับแล้วก็ ผลิตปืนออกขาย ส่งออกทั่วโลกนะครับ เป็นบริษัทปืนที่มาจากแถบอเมริกาใต้นะครับแล้วก็สามารถวางราคาได้ต่ำนะครับ แรกๆนั้นเทารัสก็ยังไม่ได้เข้าไปขายในอเมริกาหรอกครับ แต่ บริษัทผลิตปืนบริษัทไหนนะครับถ้าเกิดเข้าไปตีตลาดในอเมริกาได้นะครับก็ นั่นแสดงว่า บริษัทนั้นนะครับได้รับการยอมรับจาก ประเทศอเมริกานะครับเนื่องจากอเมริกานะครับเป็นตลาดใหญ่ของอาวุธปืนแห่งโลกนะครับ ถ้าเกิดบริษัทไหนเข้าไปขายในอเมริกาได้นั่นก็แสดงว่าอาละ อยู่ได้นะครับ เทารัสเข้าไปขายในอเมริกาที่แรกก็ดั้งเดิมนั้นก็ขายไม่ค่อยดีหรอกครับเพราะว่า ลักษณะของปืนกึ่งอัตโนมัตินะฮะก็ไม่มีให้เลือกมากนะครับหรือมีหรือไม่มีให้เลือกเลยนะฮะก็จะมีแต่ลักษณะของปืนลูกโม่นะครับที่ทำลักษณะหน้าตากลไกคล้ายๆกับสมิธนะครับแต่วางราคาในตลาดต่ำนะฮะ ก็ ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่คนจะเลือกนะครับ แต่เมื่อวันหนึ่งนะครับเทารัสนั้นก็ได้รับสิทธิบัตรจากอิตาลีนะครับผลิตปืนตามรูปแบบของเบเรต้า เก้าสิบสอง เอฟ เอส นะครับก็เอามาพัฒนาปรับปรุงให้กับ โรงงานตัวเองนะครับก็ย้ายนั่นย้ายนี่นะครับย้ายคันรถนก ย้ายคัน safe นะครับมาไว้ที่โครงปืนก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมเองก็เคยรีวิวไว้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เทารัส พี ที เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็เทารัสเป็นนักพัฒนาครับ เป็นนักพัฒนานะครับพัฒนาจากสิ่งที่ดีนะฮะแล้วก็นำมาพัฒนาให้ดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เก่งไปอีกหนึ่งทางนะครับ และเมื่อวันหนึ่งเทารัสพัฒนาตัวเองนะครับจนก้าวกระโดดไปไกลนะครับก็ได้สร้างปืนหลายรูปแบบเท่าทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนขนาดเล็กๆนะครับ ไปจนถึงขนาด เอ อาร์ สิบห้า เทารัสก็มีให้นะครับทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ เทารัสเองนะครับเมื่อเข้าไปขายอยู่ในอเมริกานะครับที่แรกก็ตามที่บอกนะครับก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับเพียงแค่ เอาไปขายนะครับ แต่ก็วัดเทารัสนั้น ยื่นข้อเสนอพิเศษสุดให้กับผู้ที่ซื้อเทารัส มือหนึ่งนะครับจากช็อปของเทารัสเลยนะครับก็คือ บริการซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ ก็เป็นเรื่องฮือฮาที่สุดนะฮะ ซ่อมฟรีก็หมายความว่าปืนต้องอยู่ในการรับประกันในบางส่วนนะบางส่วนก็ไม่อยู่ในการรับประกันนะครับอย่างเช่นการใช้งานทั่วไปนะครับแล้วเกิดพังชำรุดก็ซ่อมฟรีนะครับฟรีค่า ค่าแรงนะครับก็เสียเฉพาะค่าอะไหล่นะครับ แล้วก็เจ้าเทารัสรุ่นนี้นะครับก็คือโมเดลแปดสี่ห้านะครับ เทารัสนะครับรุ่นนี้ก็ผลิตขึ้นมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นมานะครับแล้วก็ ยุติสายการผลิตไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับในบ้านเรานะครับก็ถูกนำเข้ามาเป็นปืนสวัสดิการบ้านเราช่วงห่วงหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาปืนในร้านห่วงหนึ่งนะครับ มองจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับเทารัสกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน full size นะครับลำกล้องยาว สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ก็ ก็ใกล้เคียงกับ ปืนโค้คอมมานเดอร์ประมาณนี้นะครับ สั้นกว่าก๊อกสิบเจ็ดนิดหนึ่งนะครับ ยาวกว่าก๊อกสิบเก้านิดหนึ่งนะครับ เป็นปืนต่อสู้ full size นะครับ ลำกล้องยาว สี่จุดสอง ตามที่บอกนะครับ แล้วก็ระบบกลไกของปืนนั้นก็เป็นระบบปืน double single นะครับแล้วก็สิ่งที่เทารัสให้มานั้น ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกประการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตัดกระสุนนะครับก็คือเป็นขนาดจุดสี่ห้านะครับ ซึ่งบรรจุได้ถึงสิบสองนัดนะครับโอ้โห มากกว่า แบบนี้นะฮะเกือบเท่าตัวนะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง แบบนี้ก็ได้แค่แปดนัดเต็มที่นะครับ แต่เจ้านี่บรรจุได้ถึงสิบสองนัดนะครับก็ถือว่า มากนะฮะมากพอสมควรนะครับ เทารัสเป็นปืน double single นะครับก็คือเป็นปืนที่ค่อนข้างจะหลากหลายมิตินะครับ กลไกการยิง double ได้ก็ได้เปรียบนะครับตรงจังหวะที่กระสุนมันแก๊ปแข็งนะครับหรือด้านนะฮะก็ลองสับเข้าไปอีกทีนึงบางครั้งอาจจะแตกนะครับก็เป็นเรื่องที่ได้เปรียบปืนซิงเกิลข้อนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับออกแบบมาสำหรับผู้ที่ถนัดซ้ายและก็ถนัดขวานะครับ ศูนย์หน้านะครับก็จะเป็น แท่งไฟเบอร์นะครับ สีแดงสดอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนหลังจะเป็น no back นะครับ แต่ศูนย์มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ส่วนหลังจะเป็นทรง no back ไม่เรืองแสงนะครับ แต่จับช่องเล็งได้ง่ายนะครับ เพราะว่าศูนย์หน้านั้นเป็น แท่งไฟเบอร์รวมแสงนะครับ ก็จะจับช่องเล็งได้ง่ายนะครับ เป็นปืนที่เหมาะสำหรับการยิงเร็วนะครับ เทารัสรุ่นนี้นะครับเป็นระบบ Browning Pattern Six นะครับ ก็คือระบบคล้ายๆกับกล็อกนะครับ แต่ว่าใช้ระบบนกสับนะครับ ก็ ก็เป็นเรื่องที่เท่ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเคลียร์กระสุนให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ลำกล้อง และสไลด์นะครับ ก็ทำจากสแตนเลสนะครับ รุ่นนี้มีสองสีผิวนะครับ ก็คือมีสีดำด้วยนะครับ แล้วก็มีสีสแตนเลส ทำสีซาตินแบบนี้นะครับ ก็สวยงามดีนะครับ เทารัสรุ่นนี้นะครับ ให้มาในกล่องก็จะมีแมกกาซีนจำนวนสองตัวนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ท่านเจ้าของท่านก็เก็บอย่างดีนะฮะ ก็ต้องขอบคุณพี่กรณ์นะฮะ <laughs> โอ้นำปืนมาให้รีวิวถึงที่จริงๆนะ ใจดีมากๆเลยนะฮะ นั่งรอด้วยนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะหา เอฟ ซี ใจดีจาก แบบนี้ได้ที่ไหนนะฮะ ก็มีแมกกาซีนมาให้สองอันนะครับ เทารัสรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องช่วยโหลดกระสุนนะครับ ขนาด จุดสี่ห้านะครับ มีแมกกาซีนสองอันนะครับ อันนี้ศูนย์หน้าเดิมนะครับ ซึ่งท่านเจ้าของท่านก็ได้ถอดออกนะครับ ศูนย์หน้าเดิมนะครับ แล้วก็มีแส้มาให้นะครับ แส้มาให้นะครับ อันนี้เป็นของดั้งเดิมเลยนะฮะ เป็นไม้ในกล่องโฟมนะครับ แล้วก็จะมี นี่แหละฮะ backstrap ให้อีกสองอันนะครับ ในกรณีที่ อยากจะได้ด้านที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลือกเปลี่ยนกันได้อย่าง ตามสบายเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวปืนกันเลยนะครับ ตัวปืนนะครับก็ตามที่บอกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ของแถมมา ครบครันเลยนะครับ เป็นปืนที่ลูกดกนะครับ หมัดหนักนะครับ สิบสอง นัดนะครับ ด้วยกระสุน จุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับ เป็นปืนที่เหมาะกับ ยุทธวิธีตำรวจทหารนะครับ ก็ ผมคาดเดานะครับว่าก็คงจะเป็นทำออกมารองรับ กับตำรวจทหารของบราซิลนะครับ ผิวนี่เนียนตาดีจริงๆเลยนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เทารัสเองก็ กัดลาย กันลื่นมาให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ ซึ่งยิงด้วยเลเซอร์นะครับ ยี่ห้อทอรัสนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ขึ้นมาให้อย่างสวยงามนะครับ ตัดกับศูนย์แล้วก็โครงปืนไปอย่างดีนะครับ ทางด้านขวานั้นก็ serial number ของ โครงปืนนะครับ สไลด์แล้วก็ลำกล้องต้องมีนะฮะตามแบบฉบับนะครับ แล้วก็เทารัสรุ่นนี้นะครับ ก็ ยังใช้ ขอล้างปอกแบบอัดสปริงนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่เทารัสพัฒนาขึ้นมานะครับ เทารัสรุ่นนี้นะครับก็มีรางติดอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะมีไฟฉายมีเครื่องช่วยเล็งนะครับ ก็ติดอุปกรณ์เข้าไปนะครับทำให้ปืนนี้ครบครันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูนะครับ ซึ่งรางอุปกรณ์ของเทารัสรุ่นนี้นะครับ จะไม่เท่ากับรางของกล็อกนะครับ เพราะว่าจะกว้างกว่านะครับ แต่ก็ยังสามารถติดได้นะครับ นี่ครับ ครบครันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมีแวฟเฟิลบ้านนะครับ สิบสอง นัดนะครับ ผมว่า ครบครันนะครับ ระบบการทำงานของเทารัสรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ double single ตามที่บอกนะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่เทารัสให้มาเหนือกว่าปืนในชั้นเดียวกันนะครับ หรือปืนในชั้นราคาใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ ระบบการห้ามไกแล้วก็ลดนกนะครับ เออ เป็นสิ่งที่เทารัสให้มานั้นเหนือชั้นเลยนะครับ ในจังหวะที่เพื่อนๆขึ้นลำไปแล้วนะครับ อยากจะลดนกสับนะครับ ก็สามารถกดคันลดนกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะทำสองหน้าที่นะครับ ได้ทั้งเป็นระบบลดนกนะครับ แล้วก็ ห้ามไกนะครับ ก็คือดันขึ้นไปเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ องศาของด้ามก็ผมว่ากำลังดีนะครับ กำลังดีเลยนะครับ น้ำหนักก็แปดร้อยกรัมนะครับ ไม่หนักเลยนะสำหรับปืน จุดสี่ห้าแมกกาซีนสองแถวอย่างนี้นะครับ น้ำหนักไม่บรรจุกระสุนนะครับ ก็คือแปดร้อยกรัมโดยประมาณนะครับ เท่ากับกล็อกนะครับ มากกว่ากล็อกสิบเก้านิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับเทารัสออกแบบมารุ่นนี้นะครับ ก็ระบบการทำงานก็ครบเครื่องนะครับ ระบบ ปลดกรก็เป็นระบบที่ ไว้ใจได้นะครับ Browning Plastic นะครับ ก็เป็นระบบที่ดีอีกแบบหนึ่งของโลกนะครับ ศูนย์หน้าหลังก็ดีนะครับ ระบบการ คัดปอกก็ดีนะฮะ แล้วก็ ให้มาทางซ้ายทางขวาก็ครบครันจริงๆนะฮะ เหมาะสำหรับคนที่ถนัดซ้ายและถนัดขวานะครับ จัดว่าเป็นปืนที่ครบครันนะครับ เป็นปืนที่ครบครันที่ดีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ บางทีของดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงนะครับ ก็ จะแม่นยำหรือไม่แม่นยำจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวผู้ใช้นะครับ มี ผู้นำจีนท่านหนึ่งนะครับ ท่านพูดไว้ว่านะครับว่า เลี้ยงแมวไว้จับหนูนะครับ แมวจะพันธุ์อะไรสีอะไรนะครับ ผมก็ไม่ต้องสนใจนะครับ จับหนูได้เป็นพอนะครับเทารัสเองก็เช่นเดียวกันนะครับ จ่าย น้อยแต่ได้สิ่งที่คุ้มค่ากลับมานะครับ ก็ฝากก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นการให้กำลังใจแก่ผมผู้ทำคลิปนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีอะไรกันก็ โปรดติดตามนะครับเพื่อนๆครับ แล้วพบกันเมื่อกระดิ่งสั่นเตือนครับ สวัสดีครับ